ค่ะบรรยากาศที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดในพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะขณะนี้นะคะพบว่ามีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางเข้าพักยังศูนย์พักพิงอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่หนึ่งในศูนย์พักพิงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารหาญขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังค่ะ ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวที่ทางการจัดไว้ให้ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนำความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจประชาชนภายในศูนย์อพยพชั่วคราวที่ทางการจัดไว้ให้ซึ่งก็พบว่าประชาชนหลายพื้นที่ทยอยเดินทางเข้าพักอย่างต่อเนื่องโดยทางจังหวัดได้กระจายประชาชนเข้าพักภายในศูนย์อพยพชั่วคราวที่ทางการจัดเตรียมไว้ตามแผนซักซ้อมก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ได้เข้ามาอยู่ภายในศูนย์อพยพชั่วคราวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาภายหลังจากหน่วยงานความมั่นคงได้มีการแจ้งเตือนให้ทำการอพยพประชาชนเนื่องจากเมื่อวานนี้ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงในพื้นที่บริเวณภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนซึ่งเกิดการยิงปะทะกันและวันนี้ยังคงมีการปะทะขยายวงกว้างโดยขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามอำเภอตามแนวชายแดน4จังหวัดซึ่งได้แก่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีดำเนินการอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ซึ่งบรรยากาศที่ศูนย์อพยพชั่วคราวแห่งนี้ได้จัดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งจุดรับลงทะเบียนประชาชนในพื้นที่ของตนเองเป็นผู้กำกับดูแลลงทะเบียนซึ่งการบริหารศูนย์พักพิงได้จัดสถานที่รองรับประชาชนตามจุดที่ได้เตรียมการไว้อย่างเป็นระบบภายหลังได้มีการแจ้งเตือนว่ามีการปะทะตามแนวชายแดนเกิดขึ้นซึ่งก็พบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจได้คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการลำเลียงสิ่งของน้ำดื่มและอาหารปรุงสุกทยอยแจกจ่ายให้กับประชาชนและมีเจ้าหน้าที่ทหารจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินคอยสอบถามอาการเจ็บป่วยของประชาชนภายในศูนย์อพยพได้คลายความกังวลและคอยกำกับดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากการได้พูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าการอพยพครั้งนี้มีความพร้อมกว่าครั้งที่ผ่านมาและได้กล่าวให้กำลังใจทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
ช่วงนี้ก็เหตุการณ์มันเขาแจ้งเตือนก่อนว่าให้เตรียมพร้อมมาก่อน ตอนยิงกันครั้งแรกก็ ไม่ได้เตรียมเสียงปืนก็ต่างคนต่างมาเพราะว่าผู้ใหญ่ก็แจ้งบอกแต่ว่า เราไม่รู้สถานการณ์ก่อนเนาะ ก็เลยต้องมาก่อน ขอส่งกำลังใจไปให้พี่ทหารทุกคนเนาะครับขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้รบชนะเขมรสู้สู้สู้ครับ
ค่ะมาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ มารถกระบะมาถึงก็ประมาณกี่ทุ่ม3 ทุ่มเกือบ3 ทุ่ม มาเป็น10ค่ะรถคันเดียวมา10นั่งข้างหลังนั่งข้างหน้า เคยแล้วค่ะเคยครั้งหนึ่ง ตอนนั้นท้องได้8 เดือน พอคลอดอีกก็ได้อพยพอีก <laughs> เพิ่งได้2 เดือนกว่า <laughs> อยากให้มันจบเร็วๆค่ะ กี่วันก็ช่างก็ให้เขาลบให้ เด็ดขาด อยากเป็นกำลังใจให้ทหารนะคะ สู้ๆนะคะ
ซึ่งภาพรวมศูนย์อพยพแห่งนี้พบว่ามีประชาชนมีการปรับตัวเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นไว้แล้วบางคนก็ได้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักภายในศูนย์อพยพร่วมด้วยค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นในห้วงของวันนี้ค่ะ